นี่ครับ โอ้โห ดูครับ มันไม่ขึ้นนะ ใช้รถเกี่ยวดึงนะครับ พอดีโชคดีที่ว่าคันนี้ไม่มีข้าวโพดนะครับ
ถอยหลังหน่อยได้ไหมล่ะ ถอยหลังหน่อย
โอ้ ได้อยู่ พอแล้ว จม โอ้โห เนี่ย เรียบร้อยเลยนะครับ นี่น้ำเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำซึมได้นะครับ ยังดียังขึ้นไปมั่งแล้ว แต่ก็ยัง โอ้โห อีกพักหนึ่งนะครับ แต่น้ำไหลเข้ามาแล้วนะครับ แต่ตรงนี้เป็นน้ำซึมนะครับ นี่ซึมมา ซึมมาเองนะครับ ครับ โอ้
ฝั่งไหน
เรียกว่าเผลอไม่ได้นะครับเนี่ย ลงมาตรงนี้เป็นน้ำเลยนะครับเนี่ย ต้องอยู่แบบดอนๆ หน่อยนะครับ โกยดินออกมั่งนะ เดี๋ยวจะมาข้างหน้าไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดึงถอยหลังดูนะครับ โอ้โห คันดึงก็หยับล็อกใหม่นะครับ เอาเรื่องนะครับเนี่ย หัวติดนะครับ ย่ำลงใหม่แล้ว ครับ ยอมเหยียบข้าวโพดนะครับ ไม่งั้นขึ้นไม่ได้นะครับ ตรงนี้ลุ่มนะ โอ้โห หน้าจมนะครับ ล้อลอยเลยครับ เอาละครับ น่าจะไม่ไหวครับ ดึงไม่ได้ครับ เราไปดึงข้างหน้า ลองอีกทีนะครับ โกยดินนะครับ เดี๋ยวเอาโซ่ หาทางเอาโซ่ลงให้ได้นะครับ ครับ ค่อยๆ ดูครับ จะไหวไหม โอ้ ขึ้นแล้ว โอ้ ขึ้นอยู่ อย่างนี้ขึ้นอยู่ หน้าลอยแล้ว เอาไป เอาละ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้โห ขนาดขึ้นแล้วเนี่ย โอเค เหยียบโซ่ป่ะ เหยียบโซ่นะ เหยียบโซ่ เหยียบโซ่ป่ะ เหยียบโซ่ เหยียบโซ่ เอาละ ขึ้นได้แล้ว ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ